สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็นำมาดูเหรียญพ่อหลวงนะครับ เหรียญเก่านะครับเหรียญเก่านี่มันจะเหรียญใหญ่นะครับ อันนี้ก็เก่าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหรียญเล็กนี่ปีศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ สองพันห้าร้อยสามสิบที่ผมชี้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขยาย ภาพไปดูนะครับนี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับก็เป็นเหรียญเก่า เหรียญ นี่เดี๋ยวดูพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่แหละครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดูชัดๆนะครับพี่น้อง อันนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับพี่น้อง อายุวันนะสุขะพละครับผม